กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนครับวันนี้ลุงหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟขนาดทอหนึ่งทอสองทอสามนิ้วบางส่วนนะครับ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามสารคามนะครับบั้งที่หนึ่งนะครับตำแตงนะครับขนาดทอหนึ่งนิ้วเจ็ดสิบ แปดสิบได้สองร้อยห้าสิบสามคะแนนผ่านครับบั้งที่สองนะครับปากปราบลูกพอเสือนะครับขนาดหนึ่งนิ้วนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนจาวนะครับบั้งที่สามนะครับอำชัยนะครับขนาดทอสอง แปดสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สี่บ้านสะแบงนะครับขนาดหนึ่งนิ้วนะครับสี่สิบ หกสิบได้หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ห้านะครับพ่อใหญ่ พ่อผู้ใหญ่นะครับเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบห้า หกสิบเก้า เจ็ดสิบห้านะครับได้สามร้อยยี่สิบสองคะแนนผ่านนะครับบั้งที่หกครับเพชรมิ่งเมืองนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้สองร้อยแปดสิบคะแนนจาวนะครับบั้งที่เจ็ดนะครับอาจารย์วันนะครับขนาดทอสอง หกสิบ หกสิบห้าได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่แปดนะครับเทพศิรินนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยหกสิบสองคะแนนผ่านครับบั้งที่เก้าซุปเปอร์กอปนะครับขนาดทอสอง ห้าสิบ ห้าสิบห้าได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบเพชรมิ่งเมืองครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้สามร้อยห้าสิบแปดคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเอ็ดเหลี่ยมอีสานนะครับแปดสิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบสองนะครับเจ็ดเจ็ดรถบ้านนะครับหกสิบ หกสิบห้าได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบสามนะครับลุงตะวันขนาดทอสอง แปดสิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยสิบเจ็ดคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบสี่น้องพัดลบนะครับหกสิบห้า เจ็ดสิบได้สองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบห้านะครับของท่องนะครับ สามร้อยถึงสามร้อยสิบนะครับ ขนาดทอสองทอสามนะครับได้หนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบหกปัตตานีนะครับขนาดทอสอง ห้าสิบ ห้าสิบห้าได้สองร้อยสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบเจ็ดหนึ่งล้านเล็กนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบได้สามร้อยหกสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบแปดหนุ่มสตงนะครับห้าสิบ หกสิบได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบเก้านะครับเจ็ดเจ็ดรถบ้านนะครับหกสิบ หกสิบห้านะครับได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบนะครับพ่อผู้ใหญ่นะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยแปดสิบสามคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับบอลทองนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสองสามัคคีถ้ำนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับแพ้หาวินะครับ บั้งต่อมานะครับบั้งที่ยี่สิบสามน้องนางคนสวยนะครับหาสิบห้า หกสิบได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสี่นะครับเหลี่ยมอีสานนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบห้านะครับเพิ่งสยามเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบหกนคร ดอนแซมนะครับขนาดหนึ่งนิ้วนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สองร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับผมหวานเจี๊ยบนะครับผมฮะ ดีใจนำผู้สกผู้มันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ